สองจอ จอจักรภพจอจิรายุเปิดศึกสนั่นพรรคเพื่อไทย
นั่นสิ
จักรภพไหนครับจักรภพเพ็ญแข
จักรภพเพ็ญแขว่าที่ว่าที่เขาเรียกกันว่าที่ว่าที่
จิรายุจิรายุไหนครับ
โฆษกรัฐบาลคนปัจจุบัน
ห่วงทรัพย์
ใช่ค่ะจิรายุห่วงทรัพย์พรรคเพื่อไทยโฆษกรัฐบาล
นาทีนี้ ต้องห่วงตำแหน่งหรือเปล่า
<laughs> เดี๋ยวโทรไปถามคุณจิรายุก่อนอืม
ทรัพย์วางไว้ก่อน เรื่องของเรื่องเรื่องของเรื่องเข้าสู่ประเด็นเลยนะฮะ
ค่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อวันที่เก้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
ค่ะ
ใน Facebook ของคุณจักรภพเพ็ญแขปรากฏข้อความที่ตะลึงตึงๆอยู่พอสมควร
จู่ๆก็โพสต์เอง
ด้วยข้อความว่า
โพสต์เองเลยจักรภพเพ็ญแข ว่าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วคนที่โพสต์นะก็เป็น Facebook ของคุณจักรภพเพ็ญแขไม่ได้คนอื่นโพสต์นะ
เอ้า
โพสต์เองอะนักเลงพออะอืม
อ่ะใครตั้ง ใครตั้ง
เดี๋ยวต้องโทรไปถามคุณจักรภพก่อนแต่คุณจักรภพก็โพสต์แบบนี้
ไม่จบไม่จบไม่จบวันที่เก้าใช่ไหมครับ
นั่นวันที่เก้าค่ะตอนบ่ายโมงค่ะ
ขยับมาวันที่สิบวันที่สิบคุณจักรภพเพ็ญแขโพสต์ใน
อืม
Facebook ของตัวเองตอกย้ำอีกดอก
ใช่ค่ะเหมือนรายงานความคืบหน้าข่าวยังไม่รู้ดังต่อไปนี้นะเตรียมเอกสารกรอกประวัติ โฆษกรัฐบาลคุณจักรภพเพ็ญแขปริญญาตรีรัฐศาสตร์จุฬาปริญญาโทจอห์นฮอปกินส์ University
ขณะเดียวกัน ขณะเดียวกันคุณจักรภพเพ็ญแขก็ได้โพสต์ สำเนา ใบ certificate
ค่ะ
ทั้งใบ cert ที่
ปริญญาโทปริญญาตรี
รัฐศาสตร์จุฬาและ
จอห์นฮอปกิน
certificate ที่ Johns Hopkins University
เพื่อยืนยันว่านี่โปรไฟล์เป็นแบบนี้แล้วก็มีรูปด้วยอืม
เราก็สอบทานไปที่คุณจักรภพเพ็ญแข confirm แล้วเหรอไอ้เรื่องจะได้เป็นโฆษกรัฐบาล
ค่ะ
จะเริ่มกันตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรอย่างไร คุณจักรภพขอตัวไม่ให้สัมภาษณ์
ค่ะ
แต่ให้ข้อมูลสั้นๆว่า
ว่า
กรอก แบบฟอร์มประวัติเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
จะเอาแบบฟอร์มที่กรอกประวัติเสร็จเรียบร้อยไปยื่น ใส่มือหมอมิ้ง
อ่าคุณหมอพรหมินทร์
วันที่สิบเอ็ดก็คือวันนี้
วันนี้จะส่งถึงมือหมอมิ้ง
วันนี้แบบฟอร์มกรอกประวัติของคุณจักรภพเพ็ญแขจะส่งถึงมือหมอมิ้งเพื่อเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบ
ค่ะ ค่ะตรวจสอบประวัติก่อนใช่ไหม
ครับ
อืม อันนี้ถือว่ายืนยันได้กี่เปอร์เซ็นต์คะ
ครับ
ว่าที่โฆษก
ปกตินะตำแหน่งทางการเมืองเขาไม่ประกาศกันก่อนนะ
ก็นี่ไงนักเลงพอไงโพสต์เองบอกเองเลยไม่มีใครถามไม่มีใครอะไรเลย
เรา
ชัดเจนไหม
เราก็สงสัย
เออ
ทีมงานเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ก็ต่อสายไปที่คุณจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกรัฐบาล
คนปัจจุบันย้ำว่า
ด้วยความเคารพจริงๆหยอกๆนะคุณจิรายุ
เออ
คำถามแรกก็คือในทีนี้ควรห่วงทรัพย์หรือควรห่วงตำแหน่งโฆษกรัฐบาล
เออเพราะมีคนเป็นว่าที่มาแล้วนะคะมีว่าที่มาเปิดชื่อมาแล้ว
อยู่ๆคุณจักรภพเพ็ญแข ก็โพสต์
ว่าที่โฆษกมาแล้ว
แนะนำสถานะใหม่ของตัวเองเรียบร้อยใน Facebook ว่าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ยังไม่แต่งตั้งนะเป็นว่าที่
ไม่แค่นั้นครับ ยังโพสต์ข้อความต่อเนื่อง
เขย่าขวัญเลย
กรอกประวัติ ใส่แบบฟอร์มแล้วจะเอาไปยื่นใส่มือหมอมิ้งเลขานายก
วันนี้วันนี้
อ่ะว่ากันไปประมาณนั้น
ค่ะ คุณจิรายุว่าไงล่ะ
คุณจิรายุ คุณจิรายุบอกว่าผมขอไม่ให้สัมภาษณ์เป็นเรื่องเป็นราวเพราะมันจะเข้าทางจักรภพเพ็ญแข
นั่นสิแปลว่าอะไรอืม
แต่ สิ่งที่พอจะพูดได้ก็คือ
จับ ดังต่อไปนี้ค่ะ
ดังต่อไปนี้ครับ
ดังนี้เลยนะคะ
ข้อความที่หนึ่ง
โดยมารยาททางสังคมสุภาพบุรุษไม่ทำกันปล่อยข่าวเพื่ออัปเกรดตัวเองเออ
ด่ากันซึ่งหน้าเลยนะเนี่ย
เออด่าแบบสุภาพ
อีกหนึ่งข้อความ
ตอนนี้ยังไม่มีผู้ใหญ่มาคุยอะไร เขามโนยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงโฆษกรัฐบาล โฆษกปัจจุบันกล่าว
เชื่อหรือยังสองจอเขาเปิดศึกสนั่นพรรคเพื่อไทย
สูสีนะคู่นี้ สูสีเนี้ยวัดกันได้วัดกันได้
นะ ไปกันอีกเรื่องดีกว่า
สิบคนกันเองอันนี้คนกันเองนะพรรคเดียวกัน
คนกันเองคนกันเอง
เคลียร์กันเองแล้วกัน
คนกันเองเล่นกันเอง
เออ
สนุกกันเองหรือเปล่า
อืม
ชาวบ้านไม่ได้สนุกด้วย
ชาวบ้านไม่ได้สนุกด้วยค่ะ